ถ้าไม่มีสิ่งที่ปรากฏให้เห็นจะรู้ว่ามีตาไหมคะ ความเป็นจริงขณะนั้นตาไม่มี เพราะอะไรคะเกิดแล้วดับแล้วหมดเลย เฉพาะรูปหนึ่งรูปใดที่กำลังปรากฏ รูปนั้นจึงจะเป็นสิ่งที่เกิดแล้วยังไม่ดับ อย่างขณะนี้ค่ะ มีเห็น ถ้าสิ่งที่กำลังปรากฏขณะนี้ไม่กระทบจักขุประสาทะ นี่แสดงว่าต้องมีจักขุประสาทะในขณะที่รูปกระทบ ใครรู้คะพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นการฟังธรรมเนี่ยไม่ใช่ให้เราไปรู้เกินความสามารถแต่ให้เข้าใจความจริงว่าความจริงเป็นอย่างนี้นะคะเราสามารถที่จะเข้าใจเรื่องราวของสภาพธรรมะที่เป็นจริง แต่ปัญญาที่สามารถจะรู้ลักษณะของสภาพธรรมะทั้งหมดที่ทรงแสดงโดยประการทั้งปวงไม่ใช่วิสัยของคนหนึ่งคนใดที่ไม่ได้สะสมมาที่จะรู้อย่างท่านพระสารีบุตรหรือท่านพระมหาโมคคัลลานะหรือท่านพระอรหันต์ทั้งหลายที่ประกอบด้วยคุณพิเศษคือวิเศษ ไม่ใช่เพียงแต่บรรลุความเป็นพระอรหันต์เท่านั้น เพราะฉะนั้นการฟังพระธรรมเพื่อละการยึดถือสภาพธรรมะว่าเป็นเรา เพราะว่าตั้งแต่ขณะจิตแรกที่เกิด ตอนนั้นเป็นเราหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่
เห็นไหมคะเราตอบได้ ไม่มีความเห็นผิดเกิดร่วมด้วยกับจิตแรกขณะแรกที่เกิด ถ้าศึกษาต่อไปเนี่ยจะพบความละเอียดว่าเพราะอะไร เพราะจิตขณะนั้นเป็นผลของกรรมหนึ่ง ผลของกรรมจิตที่กรรมเป็นปัจจัยให้เกิดจิตนั้นเป็นวิปากะสุกงอมพร้อมที่กรรมจะทำให้จิตประเภทนั้นเกิดขึ้นทำกิจนั้น เพราะฉะนั้นขณะแรกที่เกิดก็คือกรรมหนึ่งเป็นปัจจัย สุกงอมพร้อมที่จะให้วิบากจิตเกิดขึ้นเป็นขณะแรกสืบต่อจากจุติจิตของชาติก่อน ขณะนั้นค่ะเป็นผลของกรรมที่ทำให้เกิด ไม่เห็นไม่ได้ยินไม่ได้กลิ่นไม่ลิ้มรสไม่รู้สิ่งที่กระทบสัมผัสไม่คิดนึก ถ้าเป็นความละเอียดจะรู้ว่าขณะนั้นไม่มีความเห็นผิดใดๆเกิดร่วมด้วยเพราะเหตุว่า สภาพธรรมะที่เป็นอกุศล ต้องเกิดขณะที่เป็นอกุศลจะเป็นอย่างอื่นไม่ได้ หมายความว่าโลภะเกิดเมื่อไหร่เป็นอกุศลลักษณะของโลภะไม่เป็นอย่างอื่น ไม่เป็นวิบาก ไม่ใช่ผลแต่เป็นตัวเหตุ เพราะฉะนั้นจะแยกความละเอียดว่าการเกิดของแต่ละคนก็ทำให้เป็นบุคคลต่างๆกันไปแต่ไม่ว่าจะเป็นใครทั้งสิ้น วิบากจิตไม่เกิดกับทิฏฐิหรือความเห็นผิด เพราะฉะนั้นคุณสุกัญญาบอกว่าจะมีความเห็นผิดขณะนั้นขณะนี้นะคะก็เพราะเหตุว่าเพียงฟังเผินๆและรู้ว่ายังไม่ได้ดับความเห็นผิด เพราะฉะนั้นก็มีการยึดถือสภาพธรรมะว่าเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใด และเป็นเรานะคะเป็นเขาเป็นเรื่องราวต่างๆในขณะนั้นนะคะก็เพราะเหตุว่า ไม่รู้ความจริงแต่ขณะใดก็ตามที่ความเห็นผิดเกิดดับแล้วค่ะ ปัญญาไม่ได้รู้ความจริงเพราะฉะนั้นปัญญาสามารถที่จะรู้ลักษณะของความเห็นผิดซึ่งกำลังเห็นผิดในขณะนั้นจึงชื่อว่ารู้จักว่าเป็นความเห็นผิด ไม่ใช่พูดรวมๆว่าเห็นแล้วก็ยึดถือสภาพธรรมะว่าเป็นเราหรือว่าเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดด้วยความเห็นผิด นี่คือความละเอียดของธรรมะนะคะซึ่งต้องอาศัยการฟัง แม้แต่เพียงสิ่งเดียวเนี่ยค่ะ จนกระทั่งเข้าใจจริงๆ